ได้นะคะ เราจะนำสิ่งดีๆ ไปให้แม่ครัวนะ
เอานี่เอาไปแล้ว ลุงช่างเตรียมไว้ตั้งแต่เช้านะคะ มัดอย่างดีเลยนะคะ
มัดอย่างดีเลยนะคะ วันนี้เราไปมอบให้กับที่วัดห้วยบงนะคะ ไว้ทำอาหารนะคะ งานหลวงปู่นะคะ สวดอภิธรรมนะคะ วันนี้ลุงช่างพา YouTube ไปนะคะ วันนี้ขนขึ้นขนขึ้น มีไข่มีสับปะรด ส่งต่อเลย อ้าวจ่าเอ็ม
ไข่ทั้งหมดกี่แผงแอนนี่
เอ็น
อ้าวไม่ใช่แอนนี่
โอ้
มีไข่มีสับปะรด
14แผงบอก
อุ้ยน่ารักมากเลย ดูเขาเดินกัน เดี๋ยวเราอยู่ตรงกลาง
สับปะรดนะคะ มีตาทุกเขาเรียกว่ามีตารอบตัวนะคะ
เป็นอันที่
สำเร็จ
นี่นะคะ เราก็จะเอาไปให้แม่ครัว ผู้ละขับก็คือ
ไข่ทั้งหมดกี่แผงนะจ๊ะ
อ้าวเพื่อนไม่เอาของเรามาด้วยเพื่อน
14 ไข่14นะ
ไข่14
สับปะรดก็สามารถนำไปแกงได้หรือจะ
แตงโม
ปอกทาน
แล้วก็
แล้วก็มีแก้วมังกร
แก้วมังกร
มีใครเห็นใจ
นะฮะแล้วก็แก้วมังกร
ดูแล้วทางโทรศัพท์ป้าทบ้าน
ของจ้ากับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของจ่าแบบว่า
ของจ้าอยู่ไหน
เก็บเบื้องหลังเบื้องหลัง
เก็บเบื้องหลังบ่จ้า
เบื้องหลังเบื้องหลัง ไปแล้วก็จะไปเอาให้ทีมแม่ครัวที่วัดกันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า ตอนนี้ อ๋อ เพิ่นกำลังอันนี้บ่เข้าทางนี้ก็ได้เนาะอ๋อทำที่ไปยัง ทำกองฟอนบ่เขาเอิ้นว่าหยังยา โทรศัพท์พินิจ
ใครเขาถ่าน
อาจจะถ่ายคลิปเนี่ยนะแม่บ้านทีมแม่บ้านสอนฤาษีช่วยกันประดับ ยาละกับเราจะมอบให้เพื่อน ตอนนี้ทางคุณลุงก็กำลังคุยกับผู้ใหญ่นะคะ ปรึกษาถาม ทีนี้โทรศัพท์
ฮัลโหลค่ะ บ้านอยู่ห้าแยกสรศรีค่ะ ศูนย์สาธิต บอค่ะ บ้านอันนิตยาเพิ่นฮู้จักอยู่แล้วค่ะ ใกล้ๆห้าแยกนะคะ
ว่ามีอยู่ก็ได้ โอ้ย มาถ่าย เอ็ดโทรศัพท์ของอีเป็ด เอ็ดโทรศัพท์ยาเมื่อคืนนี้
แล้วว่าเลยจะได้อยู่ซี่หาภาษากันวันนี้แล้วพอ
ถามมันคนขายของศูนย์นะคะ มันจะรู้นะคะ ค่ะ
อย่างล่างเป็นพื้นนี่ครับ
ห้าแยกก็เฮือนนี่กล้วยห้อยนะคะ ป้าไว้เลย ว่าค่ะ ว่าเฮือนนางรำเพิ่นฮู้จักเลยค่ะ เพราะว่าตั้งเสื้อนางรำมาเนี่ยมั้งคะ หลัง ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มาพระอาบน้ำฝนมาพอดี
ค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ พี่นา ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ สวัสดีนะคะ คุณแม่ คุณแม่จตุพรนะคะ เดี๋ยวนะ หยิบฝากกล้องพี่นาด้วยนะคะ
ทานเพิ่นไว้ใจกับเพิ่นใช่ครับ
ไป ก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ให้ FC ได้ดูทีมแม่บ้านสรศรีนะคะ กำลังผูกผ้าประดับนะคะ ลุงก็เอาของนะคะ มามอบให้ทีมแม่บ้านได้ทำอาหารกลางวันกัน เอ้ย ย่า ย่า ย่าสิ ย่าสิ
เมื่อวานนี้นะ หลายท่านก็คงจะได้รับทราบจาก
ไปถามพระนุก่อน
ที่ได้ทำคลิปไปแล้วนะว่ามีการ
เราก็จะไปถามนะคะ พระนุ การแต่งตั้ง เอ้ย ว่าจังได้
อะไร
ว่าจังได้คะ ว่าจังได้คะ
ใครจะมีคำถาม
ไม่ได้เจอกันนานเลย เมื่อวานเห็น
ไม่ก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าจะสึก
เอ้ย
ใช่
มาไทยบ้านถามแล้ว
ก็หมดแล้วก็มาออกพรรษาแล้ว
ออกพรรษาแล้วได้รับตำแหน่งนี้ก็
มีผลต่อการตัดสินใจใหม่ไหม
ไม่ก็ไม่กัดไม่ได้แม่นแค่นี้เพราะว่า ก่อนนั้นก็ ลงทะเบียนสอบนักธรรมตรีไปแล้ว สอบนักธรรมตรีด้วย
เอาถ้าอย่าเสีย เฮ้ย
ก็ยืนไฟสีเขียวอยู่เนาะ
ไม่
ถาม
เมื่อกี้ก็มองหาอยู่ เมื่อกี้ก็มองหาอยู่เนี่ย
อย่าถวายพระเด้อมันเป็นของไหว้
ที่เอามาจาก
เอา ว่าจะไหนต่อ
อย่าลืมสลือ
ก็ที่เขาว่าจะซื้อแล้วได้รับตำแหน่งอย่างนี้
พานุ
นะคะยูทูบเบอร์นะคะที่ทุ่งนาก็ได้ยินข่าวนะคะ ดีใจและยินดีนะคะ
รักษาการ
กับพระนุนะคะ
รักษาการแทน
มันก็ยังไม่มีเจ้าอาวาสหรอกวัดเพราะว่ายังไม่เป็นวัดที่ยังเป็นสำนักสงฆ์
อ๋อ
ก็มีแต่รักษาการแทน
รักษาการ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะเขาแต่งตั้งให้
อุปกรณ์มันว่าเตรียมทาง
เนี่ยที่พี่นะค่อยไปดูอยู่นะ
มีฉายาไหม
ฉายาพระ
อ๋อพระก็มีฉายาตั้งแต่บวชอยู่แล้วเนาะ
เป็นฉายาเดิม
ฉายาเดิม
ฉายาเดิมครับอุปชาเพิ่นก็เขียนมันอยู่
อ๋อ พระอนุพงศ์
อันนี้คือบ่ได้เปลี่ยนฉายา
คุโนเนาะ
จิตตะ
จิตตะคุโน
ครับ หน้าใบตั้งอยู่ข้างหน้า ตรง
มันย้อนแสง
อาจจะ
ก็ว่ากันไป
สาธุแล้วเนาะ มันอยู่ได้ก็สาธุแล้วสาธุนำแล้วเนาะ
ไปเรื่อยๆ
สาธุนำแล้วเรื่อยๆนะ
บุญบวชคุณน่ะ
สาธุ
อยู่ที่วัดนี่สง่าราศีนะ
แม่น
เนาะบ่ได้ถือบ่ค่อยได้ออกแดดเนาะ อยู่ข้างนอกก็รอจน ดำจนกำหมดเลยเนาะ บ่ค่อยได้ออกแดด
ภาษามาบ้างไหมโยม
โอ้ยคนยังยากงานยาก
เราดำนา
ดำนา
มันพามามันก็นั่นน่ะเนาะ น้ำพยาบิดเราแล้วแต่อารมณ์เลย ให้งานอย่างนี้แล้วยังบ่
เราเว้าอยู่เราดำนา
ดำนาเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานเรามาล่ำเราก็ยัง
เราก็เว้าสู่ฟังอยู่แล้วก็ดีใจน้ำลูกนี่แหละ
เราว่าลูกโทรบ่เราคนโม่เขาแตะเยือกหนึ่งเราวะ คนหิ้งลูกเรา
สู้ๆเลยเหรอ
ภาษาแล้วเราเว้า อันเพิ่นบอกให้คอยเราคอยคนหิ้งลูกเลยย่าเอ้ยว่าซั่น อันสาวนิตยาบอกเฮอเราอะ คนหิ้งลูกเราอะก็สาธุเราได้ก็ แห่งดีแล้วเนาะ
บ๊ายบายเพิ่นแล้ว
ยังไม่ได้
ยังแล้วยังไม่ได้เฮินอยู่
นี่อยู่ตลาด
ตั้งอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงหน้า
พากัน
ไปเราก็ไปไหว้ซะนะ
พากันไปไหว้ ไป
เด้ใบแต่งตั้ง
รอลุงมาก่อนบอกให้รอ
ลงก่อนไป
ไปก่อน